jurgenklopp กุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลระบุการที่ทีมของตนเจอกับสถานการณ์แปลกๆในตลาดการเสริมทัพรอบล่าสุด มันเป็นเรื่องโชคดีสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูล พร้อมบอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้นักเตะแบบ wataruendo มาเป็นลูกทีมของตนเอง โดยในช่วงที่ผ่านมา jurgenklopp กำหนดให้การซื้อกองกลางตัวรับเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญที่สุดของทีม หลังจากที่ทีมต้องเสียฟาบินโญห้องเครื่องตัวสำคัญที่อยู่ช่วยทีมมาอย่างยาวนาน ซึ่งในรายของมอยเซส ไคเซโดและโรเมโอ ลาเวีย คือเป้าหมายสำคัญลำดับต้นๆของทีม แถมตอนแรกทั้งคู่ก็ทำท่าทางว่าอยากจะย้ายมาอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลด้วย อย่างไรก็ตามสุดท้ายทั้งคู่กลับเลือกย้ายไปอยู่กับสโมสรเชลซีแทน ทำให้หงส์แดงต้องแก้สถานการณ์แบบกระทันหัน ด้วยการไปดึงเอา wataruendo ดาวเตะจากม้าขาวสตุตการ์ดมาร่วมทัพในที่สุด แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าทั้งมอยเซส ไคเซโดกับลาเวียมีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่กับทีมดังแห่งกรุงลอนดอนอย่างเชลซี ต่างกับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตอนนี้ ทางด้าน jurgenklopp กล่าวระหว่างงานทดสอบอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดสแตนว่า ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ถือเป็นช่วงซัมเมอร์ที่มันแปลกๆของเราในด้านการตลาดการเสริมทัพของทีม แต่ขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเรานะ คือผมบอกได้เลยว่าพระเจ้าเราโชคดีว่าไหม ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะออกมาเป็นแบบนั้น มันไม่ให้ความรู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้นเลย แต่ก็ใช่ ผมพอใจกับผลลัพธ์ในท้ายที่สุดมากๆ แต่ก่อนหน้านั้นคุณไม่มีทางรู้เลย จากนั้นเราก็พบ wataruendo เขาคือผู้เล่นที่น่าทึ่ง เรื่องแบบนี้คุณไม่มีทางรู้มาก่อน แต่ใช่เลย ผมมีความสุขอย่างมากที่ทุกอย่างลงเอยด้วยดี มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเอนโดไม่ใช่ตัวเลือกแรก เพราะเราคิดไว้ว่าไม่ต้องการซื้อผู้เล่นที่มีอายุ 30 ปีเข้าให้แล้ว และเกือบตกชั้นจากบุนเดสลีกา ต้องขอบคุณพระเจ้าที่เราพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างละเอียดและมองให้ลึกลงไปจนเห็นชัดเจนว่าเอนโดคือนักเตะที่เราต้องการ เอนโดนั้นอยากเล่นให้ลิเวอร์พูลเช่นกัน และแน่นอนว่านั่นช่วยให้ดีลเกิดขึ้น ตอนนี้อาจบอกได้ว่าเรามีกลุ่มผู้เล่นชุดใหม่ ดังนั้นถึงเวลาที่จะพยายามสร้างผลงานที่พิเศษแล้ว